ใครพูดค่ะ เชิญออกมาตรงนี้เลยค่ะ ไม่แพงจ้างได้ราคาน่ารัก
ก็ยังบอกว่าเอ้ยเราก็ยัง
ราคาน่ารัก
มีเวลาทำงานให้กับ
มีเวลาค่ะมีเวลาทุกอย่างมีทำได้ทำได้ทำได้
เพราะบางคนก็จะกลัวแบบยุ่งไม่
ไม่กลัวอยู่กลัวสิคะคุณแม่ ไม่มีกินข้าวน่ากลัวกว่าค่ะคุณแม่ ไม่เป็นไรค่ะ
จริงไหมที่เขาบอกว่าเราเนื้อหอมใครก็อยากจีบไปทำงานด้วย
ไม่จริงค่ะค่อนข้างตัวเปรี้ยวนิดนึง ไม่จริงนะคะอันนี้ขอยืนยันว่าไม่จริงนะคะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
กับนี่นิวกับเราใครเปรี้ยวกันคะ
อันนี้ตอบได้เลยนะคะอันนั้นยุ่ยอันนั้นเป็นสภาพศพเน่า
แล้วตอนนี้ไม่เป็นแล้วผู้จัดการจะเป็นดาราเลย
ก็ค่อนข้างแบบอยู่แถวหน้าดีกว่าพี่
เอาเลย
ยังทำอยู่สิยังทำอยู่ยังทำอยู่
เราเลือกรับงานยังไงเวลามีใครชวนไปทำงานเราเลือกไหม
ก็เลือกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนรวยหรือเปล่าค่ะเพราะว่าดิฉันดูในเม็ดเงินค่ะ
มีอะไรให้เราปล้นบ้างไหม
ดิฉันดูตรงเม็ดเงินค่ะพี่ ได้อะไรบ้างเนี่ย คุณพี่ไม่ถามเรื่องงานเลยเหรอคะ
งานถามไป
งานถามไปแล้ว
งานถามไปแล้ว
แต่ว่ากับโปรเจกต์ล่าสุดที่กำลัง
ค่ะ
ประสบความสำเร็จนะ
ค่ะ
คริสติน่าแซ่แต้
ค่ะดีใจมากนะคะที่ขายบัตรจับปีหมดนะคะ
ออกได้เหรอ
เซ็นเซอร์ด้วยค่ะล้อเล่นนะคะ คือก็ดีใจมากนะคะ คืองานมีวันเสาร์นี้แล้ว อันนี้ on เมื่อไหร่นะคะ
วันนี้ค่ะ
ค่ำคืนนี้เนาะวันเสาร์นี้นะคะ ใครมีบัตรนะคะ 2,000 คนแรกนะคะ ซื้อบัตรจับ นะคะไปนะคะ จับได้อย่างเดียวนะคะ ห้ามตีนะคะแบบศิลปินของเราค่อนข้างจะแบบว่าระวังระมัดระวังตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
แอบหวั่นใจไหมคะว่าเวลาแบบว่าแฟนๆเข้าไปจับแล้วมันจะยุ่ยติดกลับมา
ก็นิดนึงค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือศิลปินของเราเนี่ยก็คือเขาเป็นห่วงอย่างเดียวคือ <laughs> เป็นห่วงแขกรับเชิญว่าแขกรับเชิญจะเมาหรือเปล่า
เยอะไหมเยอะไหม
พูดเลยนะ คุณพี่ถ้าสื่อไปนะคะ คนทั้งวงการบันเทิงอยู่ตรงนั้น พูดได้แค่นี้
เชิญไหม
ฟังนะคะ อยากจะเรียนเชิญแต่ตอนนี้เก้าอี้ไม่มีจะนั่งแล้วค่ะ ก็ไปยืนกันนะคะมาภาพรวม แต่ว่าสนุกสนานแน่นอนนะคะ
กังวลอะไรไหมคะว่ามันกลัวมันจะเกิดนอกจากเรื่องที่แบบว่า จะเมาก่อนอย่างเงี้ย
ก็นี่ที่บอกว่ากูไม่เป็นห่วงอะไรนะคะกูเป็นห่วงพวกมึงนะคะ ว่ามันจะพูดได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาต้อง run through ตั้งแต่ตอนเช้าไงแล้วก็แบบว่าไปคอนเสิร์ตตอนเย็น
แต่ว่ายืนยันว่านี่คือโชว์เป็นจริงเป็นจัง
บอกเลยนะคะว่าที่เราพูดกันว่า World Tour เนี่ยไม่ได้เป็นเรื่องเล่นๆนะคะไม่ได้เป็นเรื่องแบบว่าโบโบเบเบ้กันนะคะ คุณคริสติน่าแซ่แต้เนี่ย 4,000 สมัยจริงนะคะ ลงเพจอีจงอีจันนะคะ เป็นจริงเป็นจังนะคะ มีคนเชื่อด้วยนะคะ ว่ามันเป็นแชมป์ UK จริงๆนะคะ 4,000 สมัย ซึ่งตอนนี้ดิฉันไม่รู้แล้วว่ามาตรฐานคนไทยอะ มาตรฐานการศึกษาของคนไทยเนี่ยมันน่าเป็นห่วงแล้วนะคะ คือดูแล้วเนี่ยเราต้องมีวิจารณญาณด้วยนะคะว่า
ก็เรื่องเล่นๆจัง
แล้วมันบอกว่ามันเกิด 30 กุมภาเนี่ยฝากให้คิดนิดนึงนะคะ ว่ามันมีจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้คือฝากเรื่องการศึกษาด้วยละกันกับรัฐบาลละกัน
นอกสคริปต์แน่นอนงานนี้
ก็ไม่รู้รอดู ก็ไม่รู้รอดูก็อยากให้เป็นมีมแบบอีกวันหนึ่งเป็นมีมแบบต่างๆนานาสนุกสนานกันไป
รวม
เพราะว่าดิฉันเนี่ยทำหมดเลยนะทุกอย่าง แล้วเราบอกมันว่ามึงอย่าลืมขอบคุณกูด้วยนะตอนท้ายที่เวลาศิลปินนึกออกป่ะติดเครดิตเวลาใครเขาต้องให้เครดิตใช่ไหมใครทำฝันไปเถอะ กูไม่ให้เครดิตมึงหรอกเพราะอะไรเดี๋ยวเหลิง ให้น้อย
ไม่แล้วมันจะมีซีนซึ้งบ้างไหมบนเวทีอะ
น้ำตามา
ซึ่งที่แบบหน้าเขาเศร้าแล้วแต่งหน้าเศร้า ก็อาจจะเป็นนะเพราะว่ามีสไตล์แต่งสไตล์ดำดงอยู่ สไตล์แต่งดำดงอยู่นิดนึงไม่มีค่ะก็เดี๋ยวรอดู รอดู
โอเคค่ะคุณ
กา ได้อะไรวะ
ได้
ไม่ถามกูเรื่องซิทคอมเลยเหรอ
ถามไปแล้ว
แต่ว่าไม่จอยเหมือนเราป่ะ
อยากพูดป่ะ
พูดนิดนึงพูดนิดนึง พูดนิดนึง
ยังไงนะคะ
ซิทคอม น้อยไป น้อยไป
แล้วไม่ดึงคุณคริสติน่ามาร่วมเหรอคะ
เขาอาจจะเป็นหรือเปล่าเว้ย
แล้วจะทำกี่ตอน
ตัวละครลับไง
บอกแล้วนะคะว่าซิทคอมนะคะมีแน่นะคะ BeOnCloud นะคะ 14,556 ตอนดูกันไปเลยนะคะเหมือนพระพุทธเจ้าเลย นะคะซีรีส์เราก๊อปปี้เลยนะคะแบบดูกันไปเหมือนแบบตำนานรักดอกเหมยเลยนะคะดูกันไปให้ตาแตกเลยนะคะ
เดี๋ยวคอนเดี่ยวเขาสำเร็จแล้วพอเขาดังมาแล้ว
เขาจะไม่มาเล่นหรือเปล่า
จีบยากหรือเปล่า
ฟังนะค่าตัวเขาตอนนี้ depend ตามเรา เข้าใจป่ะเพราะของเขาคือ 99ไม่ใช่ของเขาอ่ะ 1% เราอ่ะ 99 แล้วเราหักใน 1% ด้วยนะเหลืออยู่ทุกวันนี้250ให้มันกลับบ้าน รอเล่นซิทคอมอะไรคะ
ไว้ออนไลน์เหรอคะ เป็นหมื่นตอนขนาดนี้
ไม่ทราบเลย <laughs> ยังไม่รู้นะคะแต่ว่าซิทคอมสนุกแน่เพราะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบิน เป็นเรื่องเกี่ยว
คนทำเนาะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับเครื่องบินแขกรับเชิญคุณพี่อยากให้ใครมาเชิญมาได้เลย เชิญมาได้เลย
บทที่เหมาะกับเขาที่สุดในตอนนี้คือ
บทของใครคะคุณคริสติน่าแซ่
คริสติน่าแซ่แต้
ก็น่าจะเป็น แอร์โฮสเตสป่ะคะ เพราะว่าค่อนข้างที่อันนี้เราไม่ได้อวยเพื่อนนะคะเพื่อนเนี่ยค่อนข้างพูดได้อย่างที่ตามสื่อหลายภาษานะคะ 46,000 ภาษา มากกว่าที่มีอยู่นะคะภาษาฮีโรกราฟิกอะไรก็พูดได้หมดเลยนะคะก็ค่ะก็นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวไปรอดูนะสนุกแน่นอนเพราะที่ฉันทำ อะไรคุณพี่อะไรร้องไห้ทำไมอ่ะ คุณพี่ไม่ไหวแล้วเหรอ
แต่น่าจะไปเที่ยวกันหมด
ได้เดี๋ยวรอดูนะคะซิทคอมนะคะฝากด้วยค่ะ
โอเค
จบ
เหนื่อยค่ะบอกเลย
คุณพี่เหนื่อยไม่ได้เฮียอะไรเลยอันเนี้ย
แต่เยฝนทำคอนเสิร์ต